สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่ง ดั้มซิ่งนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนน้องมิ่งก็อยู่กับทีมงานโทนหนึ่งอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อกี้จอดรถปาตินอยู่นู่นพอดีนะคะเสียตินอยู่นู่นพอดีนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับทีมงานเสียตินอีกแล้วนะคะ ซึ่งขออนุญาตมาแล้ว <laughs> เสียตินก็ค่อยถามแบบวันนี้ไม่เห็นถ่ายคลิปเลยอะไรอย่างงี้ทักทายปกติเอ้ยยาน้องมะนาวกับน้อง ไม่รู้เขาไม่มีชื่อเนาะกับไร้สังกัดนะฮะขับต่อกันอย่างนี้เหรอฮะความสุขเล็กๆที่ฉันได้พบไปแล้ว ไปด้วย <laughs> ทุกคนคือวันเนี้ยเล่าให้ฟัง คือมิ่งอะออกมาซื้อของให้คุณพ่อก่อนนะคะแล้วพี่พี่มิ่งอะก็จดรายการให้มิ่งไปตลาด แล้วก็พอไปหาพ่อปุ๊บเอ๊ะได้ไปถ่ายเสียตินหน่อยไหมลูกมิ่งก็โอเคมิ่งก็เลยแบบเอาพอเจอพ่อเสร็จปุ๊บนี่คือไปตลาดแต่ไปตลาด แต่ว่ามาถ่ายก่อนนะคะไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรไอ้เสื้อกันหนาวไม่มีร่มอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เตรียมพร้อมมาคือเตลิดจากบ้านมาก็มานี่เลยนะคะความสุขเล็กๆร้อนนะมาจากอันนี้นะมาจากที่ถ่ายไปคลิปที่แล้วอ่ะที่บอกว่าห้าสิบกว่าไร่อ่ะเพิ่งกลับบอกเลยความสุขเล็กๆพี่ต้อมมาแล้วก็แกถอยออกแล้วเดี๋ยวข้างบน <laughs> โอ้ยถ้าอยู่กับฮิตาชิค่ะจากสองร้อยแล้วก็พี่ต้อมเอ๋ยใจเย็นนะคะโอเคร้อนเถอะดูเหงื่อเยอะมาก ความสุขเล็กๆ อือหือ นี่นะคะ ก็ อันนี้ก็ เออ บ่ายเท่าไหร่แล้วบ่ายสามกว่าหรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ โอ้ เมียนบานอบัดนี้ <laughs> ก็จะค่ำแล้วอะ นะคะ ความสุขเล็กๆ ฉันนะ นี่ก็ความสุขเล็กๆของเด็กหญิงเด็กหญิงมิ่งนะคะ ไปจ้า มาอีกคันหนึ่งแล้ว โอ้ย หน้ามันมาก ทำงาน นะคะ ถ่ายรูปได้หน่อย คือเด็ก นี่นะคะ วันนี้มากับพี่แหนมนะคะ พี่แหนมมารอนะคะพอดี บอกว่าจะไปตลาดด้วย <laughs> ก็เลยบอกว่าขอพามาก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่แกก็ไม่ได้รีบพี่ก็พามา อ่า อ่ะก็รอกันไปจ้าอยู่นู่นนะคะ เอ้ นี่คือความคืบหน้าของทีมงานโทหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความสุขเล็กๆ ฮิตาชิ นี่นะคะ ร้อนมาก อ้อมีคนออกอ่ะคันใหม่ของพี่นนท์ใช่ไหม คันใหม่ ซึ่งมิ่งก็ยังไม่เคยเห็นแกค่ะขอโทษนะคะ <laughs> เวลาถ่ายก็ไม่มีเวลาดูคลิปคนอื่นก็แทบจะน้อยมากเลย น้อยมาก ขออภัยค่ะ ตามสถานการณ์ไม่ทันนะคะ ตามการเรียนยังจะตามไม่ทันอยู่เลยค่ะ ไม่อยากจะกัดฟันพูดเลยนะคะ <laughs> มันเยอะจริงๆนะคะ ความสุขเล็กๆอ๋อถอยแต่นู่นเลยป่ะ พี่ร็อกกี้ อ๋อเป็นเทนปฏิทุ เฮ้ เมื่อกี้เจตินบอกว่านู่นไปเดินเล่นตรงโคลน <laughs> โอ้ปฏิโต ตรงโคลนก็ ไม่ได้นะคะ <laughs> ขำนะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเล่นพากันขนโคลนกันเออน่าสนุกดี เดี๋ยวเราจะขึ้นไปก่อนพี่ร็อกกี้นะคะ เนี่ย โอ้โห ลื่นอ่ะ โอเคขึ้นมาแล้ว นะคะ โอ้หวานได้ดิมันก็ไม่ร้อนหรอกมันอบๆอ่ะทุกคนแล้วเหงื่อมิ่งชอบออกเยอะ ถ้าสมมติมาลองเอาเหงื่อมิ่งวันหนึ่งโอ้โหได้เป็นได้เป็นครูอ่ะทุกคนบอกเลยเยอะ จริงๆ <laughs> โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ